สงสัยถึงหมาถึงแมวกันไปแล้วอะแล้วเคยสงสัยกันไหมว่ามนุษย์เนี่ยเริ่มมาจากจุดไหน เรื่องราวเนี้ยเริ่มต้นขึ้นไม่ใช่แค่ไม่กี่พันปีก่อนนะครับ แต่ต้องย้อนกลับไปเป็นล้านปีก่อนเลย หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยบอกว่ารากเหง้าของเรานะครับเริ่มมาจากบรรพบุรุษในตระกูลโฮมินิด ซึ่งค่อยๆวิวัฒนาการมาจากสัตว์ตระกูลลิงโบราณในแอฟริกาประมาณ 6-7 ล้านปีก่อน ชนิดที่มีชื่อเสียงเนี่ยก็เช่นออสตราโลพิเทคัสครับ เดินสองขาได้และกลายเป็นรากฐานของสกุลโฮโม ต่อมาราวๆ 2.5 ล้านปีก่อนครับโฮโมฮาบิลิสก็ได้มา spawn ที่โลก พวกเขาเนี่ยเริ่มมีการใช้เครื่องมือหิน และราว 1.8 ล้านปีก่อนโฮโมอิเร็กตัสก็ได้เริ่มกระจายออกจากแอฟริกาครับ เดินทางไปยังเอเชียและยุโรป ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็เป็นผู้บุกเบิกการใช้ไฟด้วย แต่คำถามนะครับก็คือเราอ่ะเป็นใครกันล่ะครับ พวกเรานะครับถูกเรียกว่าโฮโมเซเปียนเซเปียนครับ พวกเราเริ่มมีบทบาทในโลกเนี่ยราวๆ300,000 ปีก่อนในทวีปแอฟริกา และเมื่อประมาณ 60,000ถึง70,000 ปีก่อนเนี่ยก็เริ่มอพยพออกจากบ้านเกิดกระจายไปทั่วทุกทวีป จากลิงดึกดำบรรพ์ที่เพิ่งเริ่มยืนสองขา ก็กลายมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอารยธรรมอันซับซ้อน นี่คือเส้นทางของวิวัฒนาการอันยาวนานนะครับที่ทำให้มนุษย์เนี่ยคือเราในปัจจุบัน ซึ่งถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพวกเรานะครับ ถ้าสงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับ